สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนเพลงแฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศครับพี่น้องครับกับคำมอสลำเพลิน Official พี่น้อง ก็ อันนี้เห็นอยู่นี่บ่ได้ว่าแล่นไก่ดากกันเด้อพี่น้อง เป็นรถลากจูงครับ ให้น้องชายมาลากจูง รถอีซูซุกลับบ้านนะครับหลังจาก เล่นอยู่ขอนแก่น2 วัน พอดีมาเมื่อวานนี้ตอน เย็นๆกำลังจะเข้าบ้านเป็ด รถมีปัญหา ปั๊มคลัตช์พังนะครับไม่สามารถเข้าเกียร์ได้ ติดเครื่องได้แต่เข้าเกียร์บ่ได้พี่น้อง ปั๊มคลัตช์พัง ก็ เลยทำหน้าที่ ร้องเพลงเล่นตลก เสร็จ ก็จะมีอีกฉากหนึ่งก็คือช่วงรายการลำก็จะออกดึกหน่อยประมาณ ตี 2:30ถึงตี 3ก็เลยลาวันหนึ่ง บ่ได้ลำ ลากจูงรถกลับบ้านครับ ลากจูงรถกลับบ้านเพื่อไปเปลี่ยนเอารถ คันรถบ้านนะครับ คันที่มีปัญหาก็คือ อีซูซุนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วรถคันนี้มันวิ่งไกลบ่ได้นะครับพี่น้องครับบางที่บางคอมเมนต์อาจจะบอกว่า ทำไมเฮียเพิ่นให้ไปแล้วเป็นหยังคือบ่ขี่บ่ขับ คือบ่เอามาขับมันประหยัดน้ำมันใช่ครับมันประหยัดน้ำมันแต่ว่า ก็คือด้วยว่าอายุการใช้งานเขาเยอะนะครับ รถคันนี้ ก็เลย มีบ้างที่เป็นปัญหา ก็คือถ้าเอาไว้ใช้งานอยู่ในบริเวณใกล้เคียงอย่าง ในบ้านหรือว่าเอาไว้ทุ่งนาเอาไว้บรรทุกนั่นบรรทุกเนี่ยได้ครับแต่ว่าคันออก เดินทางไกลๆคือ มันบ่ได้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ล่ะ ถามว่าดีไหมดีมากครับดีมาก ดีมากที่ มีใช้มีขับ เนาะมันก็ธรรมดาของ รถเก่าแหละ นะครับก็ต้องมีบ้างแหละที่ชำรุดผุพังไปบ้างก็ ซ่อมแซมนะครับ พอขี่ได้ไปได้ ก็ประหยัดให้สุดๆนั่นแหละนะครับผมก็อันนี้คือก็ต้องขอขอบคุณเฮียธนพัฒน์ มาอีกครั้งหนึ่งที่ท่านมีเมตตามอบรถคันนี้ให้ก็ไม่ใช่ว่า รถเก่าแล้วเอามาให้ใช้มาอะไรไม่ผมไม่ได้ตำหนิตรงนี้เลยนะครับเป็นรถที่ใช้งานได้ดีมากและประหยัดน้ำมันจริง แต่เนื่องด้วยว่าเวลาเดินทางไกลเนี่ยเขาจะ มีปัญหา นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องเอากลับไปไว้ที่บ้านแหละนะครับ เดี๋ยวซ่อมก็เอาไว้ บรรทุกนั่นบรรทุกนี่ไว้ที่บ้านนะครับเนาะ เอาเดินทางไกลบ่ได้ดอก ก็จะไปเปลี่ยนเอารถ คันโตโยต้าไมตี้เอ็กที่ว่าแต่งเป็นรถบ้านนะครับ เอามาใช้งาน ตอนนี้ก็ลากจูงกันก็แล่น อยู่ที่ 40-50 เองนะครับ แล่นเร็วบ่ได้ เพราะว่ารถลากจูงนี่คันแม่นแล่นเร็วเนี่ยโอ้มันอันตรายครับ มันไม่ใช่รถ ประเภทว่ารถยกล้อหน้าขึ้นแล้วก็วิ่งอันนั้นวิ่งได้ตามสบายเลย นะครับ คันหน้าเร็วก็ต้องเร็วตาม อันนี้ก็คือกันกับหน้าเร็วก็เร็วตามกันนั่นแหละแต่เพียงแค่ว่า มันใช้เหล็ก นะครับ มาดัดแปลงลากจูง นะครับ แต่เราจะขี่เร็วไม่ได้ไปเร็วไม่ได้ ค่อยๆไป เดี๋ยวก็ฮอดบ้าน ระยะทางจาก บ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ไปที่ทุ่งนาที่บ้านภูเขียวเนี่ยก็ประมาณ 80 กว่ากิโลเมตรนะครับก็บ่ถือว่าไกลปานใด พอไปพอมา ว่าแต่มันฮอดบ้าน ค่อยๆไปนี่แหละพี่น้องนะครับ มันจังบ่อันตราย ต่อเพื่อนร่วมทางแล้วก็ต่อตนเองด้วยนั่นแหละนะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเราอย่าไปตั้งมั่นอยู่ในความประมาท นะครับ ถ้าเราประมาท ความสูญเสียหรือความเสียหายถ้ามันเกิดขึ้นนะครับ มันก็จะเสียหายแล้วก็จะเสียเวลาด้วย เสียเงินเสียทองเพิ่มอีก เพราะนั้นแล้วก็เลย ต้องค่อยๆไปจังสิละพี่น้องนะครับ คันหน้าซ่าคันนี้ก็ซ่าคันหน้าเร็วคันนี้ก็เร็ว แต่ก็บอกน้องกำชับน้องไว้ว่า อย่าขับเร็วนะ ไปแค่40-50ก็พอ ถึงตอนไหนก็ช่างมันเอาความปลอดภัยไว้ก่อน ผมไม่ได้เปิดไฟนะครับการเปิดไฟมันจะไปแย่งตาน้อง ก็เปิดแค่ไฟหรี่ นะครับ ถนนหนทางก็ค่อนข้างจะมืดจักหน่อยแน่ เนาะพี่น้องเนาะ แต่ถึงว่ารถคันนี้จะเก่าแต่ผมก็รักนะ ผมยอมรับว่าผมรัก เพราะผมเป็นคนชอบของเก่าเป็นทุนอยู่แล้ว นะครับ ของเก่าที่ซ่อมไปใส่ไปนี่ละ มันจะมีประสบการณ์มีความรู้ไปในโต นะครับ จริงๆแล้วรถใหม่ป้ายแดงผมก็เคยขับมาแล้วหลายคันคือกันละ 4-5 คันผ่านมาแล้ว แต่ว่าในช่วงที่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีนะครับ การใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็หนี้สินก็ไม่มีตอนนั้นก็ อยากได้รุ่นใดก็ พอได้ส่งได้ใช้อยู่รถใหม่ก็ได้ แต่ว่ามันมามี drop ลงมากับช่วงที่โควิดเข้านั่นแหละครับ ช่วงโควิดนั่นแหละเป็นช่วงที่ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง จากชีวิตผมแล้วก็ พอดีพอโควิดหายปุ๊บเราก็ ไปหาเครื่องไม้เครื่องมือมาเป็นของเจ้าของไปลงทุนซื้อรถแมคโครมากะ ด้านมาผีซ้ำดำพ้อยมาถืกหลอกถืกต้มอีก นะครับทำงานแล้วบ่ได้เงินได้ทอง ก็เลยเป็นไปใหญ่คนเฮาเวลาดวงตกเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดหยังมันก็บ่ดี นะครับ แต่คนเรานั้นผมก็คิดว่า ไอ้การที่คนเรามันดวงขึ้นดวงลงเป็นเรื่องปกตินะครับ ทุกคนก็มักจะเจอ เพราะว่า มันเป็นด้วยว่า เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเชื่อในเรื่องของดวงนะครับ ถ้าเชื่อในเรื่องของดวงก็อาจจะ เกี่ยวกันเหมือนกันว่า ในปีนั้นๆ ปีดีปีบ่ดีครับ บางคนดวงขึ้นก็ขึ้นขึ้นนะครับ ในปีนั้นๆ แต่บางคนถ้าดวงตกมันก็ตกตกตกซะจนแบบ ตั้งโตแทบบ่ทันเลยนะครับ ผมนี่ต้องใช้เวลาพอสมควรกับการที่จะต้องตั้งเนื้อตั้งตัวนะครับ ส่วนที่มันผ่านมาก็บ่อยากเว้าฮอดเว้าถึง คือมันผ่านไปก็ผ่านไปแล้ว มันเอาคืนบ่ได้ เพียงแค่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตผมและครอบครัวเนี่ย ผมก็ต้องพยายาม <coughs> ฟื้นฟูตัวเองแล้วก็ จดจำประสบการณ์เหล่านั้นนะครับ สิ่งใดที่มันเกิดขึ้นกับเจ้าของกะมันกะจะบ่เกิดขึ้นอีกกับชีวิตผม ก็พยายามจะยืนให้ได้ด้วยตัวเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับบอสโจซอนุชแม่สุภาพ ป้าอำนาจ และผู้บริหารทุกๆคนของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ ทำให้ผมได้รู้จักกับ FC แฟนเพลงแฟนคลับ นะครับ ที่ได้เข้ามาซอยเหลือเจือจุนผมในยามที่ผมลำบาก ถึงแม้จะ ไม่มากมายแต่ก็ ถือว่าได้ช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่ เคยช่วยเหลือผมมานะครับบ่ว่าจะเป็น กำลังทรัพย์หรือกำลังใจ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับพี่น้องครับ สู้ไปนี่ละพี่น้องนะครับบ่ท้อบ่ถอยมันดอกเนาะสักวันหนึ่ง ความพยายามความอดทนก็ต้องเป็นของเรา นะฮะ ใช้หนี้ใช้สินหมดแล้ว ผมก็คงจะสบายละ เนาะ เนี่ยชีวิตคนเราไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไป นะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องเช่นกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมขอบคุณมากมายเลยทีเดียวนะครับ ที่เป็นกำลังแรงใจให้ครับผม เนาะเอารถคันนี้ไปเก็บแล้วผมก็ จะเอาไอ้คันโตโยต้าไมตี้คันนั้นที่เป็นรถบ้านนะครับแล่นต่อไปเพราะว่าคันนั้นน่ะ บ่เคยมีปัญหากับผมเลยนะครับบ่เคยสร้างปัญหาให้กับผมนอกจาก ช่วงแรกๆที่เข้ามานะมีปัญหาก็คือ ปัญหาภายนอกเรื่องยาง เรื่องแบตเตอรี่จั่งซี้เนาะพี่น้องนะครับแต่ส่วนเครื่องยนต์น่ะ ผมเป็นคนที่รู้เรื่องเครื่องยนต์พอสมควร เนาะ เพียงแค่ว่าเราไม่ให้น้ำมันเครื่องมันขาดแล้วก็ไม่ให้น้ำขาด รถก็สามารถอยู่กับเราได้โดนนะครับพี่น้อง แต่ไอ้เรื่องยางหรือเรื่องแบตเตอรี่มันเป็นเรื่องปกติถ้ามันหมดอายุการใช้งานมันก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ผมได้เปลี่ยนนี่ก็คือมี FC พลังเงียบนะครับเพิ่น มอบเงินส่วนตัวจำนวนหนึ่งมาให้ผมได้เปลี่ยนยางแล้วก็ได้แล่นนำวงเท่าซุมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆไม่ ครับผม ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ